สวัสดีครับทุกคนอยู่กับผมเอง พัสดุทำไมวันนี้น้องผมไม่มา
เฮ้ย สวัสดี
ใช่วันนี้มาเล่นเกมกับ เพื่อนมันนะครับ เป็นพี่ผมแล้วก็เป็นเพื่อนมันกัน
เฮ้ย
วันนี้จะมาเล่น Roblox ในกูดีกันนะครับ Let's go.
อ้าวมีคนนี่นา มาออกจากบ้านเร็วโอ้ แถวนี้อีเกียมีไม่เยอะมาก
วันนี้จะมาเล่นคลาสไลฟ์กัน
มาอยู่ไหนก่อน มืดฉันมองไม่เห็น
กันทุกคน เอา
มาฉันตอบไปแล้วมาหาตั้งแต่บ้านหลังนั้นไปหามันก่อนไหม ขอไปอยู่ก่อน มาจะเข้ามาเข้าทางไหนอ่ะ
ปรับเร็วๆเลยครับ โอ้ยโอ้ย
มันไม่เปิด
โอเคจบแล้ว